ใครยังไม่ได้เข้าไปบ้านหลังใหม่ครับ บ้านหลังเก่าจะปิดปรับปรุงนะครับบ้านหลังเก่าจะปิดปรับปรุงปวกมันหลาย <laughs> มันแต่มันบ่แข็งแรง ก็เลยปิดรีโนเวทใหม่ ฉะนั้นขอเชิญพี่น้องไปอยู่บ้านหลังใหม่ก่อนเด้อ กับข้าวแซ่บพี่น้อง คือเยี่ยม ไปบ่ลูกมาเลี้ยง เลี้ยงต้อยจุไปพ่อเด้อเย็นเด้อ เย็นบ่เยี่ยม เลี้ยงต้อยจุไปพ่อ พ่อร้องเพลงแล้วลูกต้องไปนั่งกินน้ำพ่อ ธีรวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับ บ้านใหม่เข้ายังไง ทักไปในเพจแอดมินก็ได้ครับ ผมกำลังต้มป่าอ๋อกำลัง อะไรนะกำลัง ลงป่าเปลือก ตัวจุต้องนั่งกินน้ำพอครับอ๋อแมนเขาจุต้องมานั่งกินน้ำกัน พี่น้องผู้ใด นี่ก็แนะนำพี่น้องเขาในเด้อว่า บ้านไม้เขาจังไดนะครับ บ้านไม้เขาจังไดพี่น้องบอกกันในเด้อ บอกกันแนะนำกันเนี่ยครับคือตอบในคำตอบในคอมเมนต์เพิ่นไปก็ได้นะครับว่า บ้านไม้เขาจังได อ๋อรออนุมัติ มาเลี้ยงลูกไปหาครับมาย้ำมาหลังย้ำพอนอนเด้อ ต้องมาก่อนพอนอน มาจากบ้านฮักพ่อเอเลยครับ ฮักพ่อฮักลูกจะยุ่งกันบ่ต้องหนีไปใจ ลูกบ้านร่วมกัน อยากเข้า FC พลังเงียบติดตามมา2 ปีเชิญเชิญเชิญครับ วิเชียน เชิญพี่น้องเข้ามาหลายๆเด้อครับเข้าบ้านหลังไหม ครับ สวัสดีครับพ่อเข้าบ้านแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณบ้านพลังเงียบ เต็มใจคุณมาสวัสดีพ่อเข้าบ้านแล้วขอบคุณครับ สมจิตเข้าได้แล้วค่ะขอบคุณครับ อารมณ์ ยาลงขออยู่ข้างนอกดีกว่าค่ะยังให้กำลังใจตลอดค่ะขอบคุณครับ วันเพชรก็เข้าง่ายๆอยู่กันนะครับ ตอนนี้เข้าไปบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วจะบอกขอบคุณครับ ดิศักดิ์เห็นพ่ออยู่โฮมฮับขอนแก่น ตัวจริงพ่อหล่อมากหน้าตาอย่างก่อนจะวุ้ย <laughs> ใครหลอดอะไรไปป่ะ คือมา มันยองพ่อเป็นพ่อร้อยแท้ <laughs> รวมหวนฟังนภันเข้าแล้วค่ะนานาพ่ออยากเข้าค่ะทำยังไง จริงๆแล้วมันจะมีลิงก์ คล้ายๆบากคืออาโคดเนี่ยแต่ว่า เขากดเข้าไปแล้วมันจะบอกให้เขาใส่รหัสเข้าบ้าน ทักไปนี้จะได้หรือพี่น้องผู้ใดมีส่งต่อให้กันก็ได้นะครับสำหรับผู้อยากเข้า พอดีพอลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาจากบ้าน พี่น้องผู้ใดอธิบายหรืออันนี้ก็ บอกพี่น้องเขาเนี่ย แอดมินอยู่ในนี้สักคนไหมเนี่ย เป็นสีสวัสดีพ่อสวัสดีครับลำรวยเข้าบ้านใหม่แล้วครับพ่อขอบคุณครับ ลุงเราไปเพจเจ้าหญิงระเบียบวาทศิลป์ใช่ไหมครับ แอมเอ้ย บอกพี่น้องผู้ที่เพิ่นอยากเข้าบ้านนะลูก ว่าวิธีเข้าเขาจังไดทักไปหาพี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นมีเจตนาอยากเข้ามากำลังใจอยากมา ปรุงมาสร้าง มา มอบความอบอุ่นให้กับลูกน้ำกัน นางเข้าบ้านมาแล้วขอบคุณครับ มือเจอพ่อเอสวัสดีครับ ขั้นตอนเข้าบ้านเดี๋ยวก็ปักหมุดให้ นี่ขั้นตอนเข้าบ้าน พ่อปักหมุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนเข้าบ้านพ่อปักหมุดไว้แล้วพี่น้อง เอามือแตะเบิ้งแล้วก็อ่านเบิ้ง แต่ขันผู้ใด มีความ ประสงค์ สิปิดบังใบหน้าก็ทัก ไปหาแอดมินก่อนแต่ว่าคืออย่างน้อยคือแอดมินต้องรู้หน้ารู้ตาแต่บางคนที่บ่อยากเปิดเผยตัวตนในกลุ่มก็บ่เป็นหยังแต่ว่า ทางแอดมินเขาก็ต้องรู้จักว่า มีตัวตนที่แท้จริงเขาก็สิขอเบิ่งหน้าก่อนแต่เขาในบ้านก็บ่แสดงตัวตนก็ เอาเป็นรูปการ์ตูนหน้าฮักนะฮักก็ได้ อย่างน้อยก็คือการ์ตูนหน้านี้เป็นใครทางแอดมินเขาจะรู้จัก ว่าบ่เป็นอวตาร หรือ เขาเรียกอะไรนะ บุคคลไม่มีตัวตน เขาเอิ้นหยังเอิ้นผีติ เขามาสิงประมาณนั้น สวัสดีครับลูกกอล์ฟ แอมบอกแม่เด้อเครื่องไล่พ่อบ่ได้มาจากไอ้ พัฒนาการ ให้แม่โทรเขาแชทพ่อเอา ว่าห้างแต่แม่อาจจะส่งไล่เขาหาพ่อแล้วพ่อบ่ได้อ่าน ต้องให้แม่ส่งเขาแชทเด้อบอกแม่เนี่ย พอโทรหาแม่แล้วแม่บ่ได้รับสาย งานขั้นตอนเข้าบ้านพี่น้อง ขั้นตอนเข้าบ้านต่างๆนี่แหละ โมนเย็นนี้ไปให้กำลังใจครับพ่อครับจะพ่อกันมาแรงเด้อ น้องทรายอยู่ไหนลูกอยู่ขอนแก่นหรืออยู่กรุงเทพ มันคือแซ่บ กินหยังกระเบิดแม่พ่อแม่ <laughs> หิวข้าวของก็เจ้าแซ่บอีดี <laughs> กินซุปตัวนึงกระเบิดแล้ว กินหลายอย่างเข้าเจ้าตัวมาเนี่ยเพราะงี้นี่ไปกดเข้ามาแต่อยากไม่ใช่อยู่อ่ะ กินหยังกับบ่ยังย่างดูให้ตักดูให้สิว่าที่ไหน สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ ตอนนี้ ขอบคุณนะลูกจู้นะ ว่ากินเบิดไปสองถ้วยเบิดซุปไปถ้วยนึงแล้วเบิดหนูกิน ไปจานนึงแล้ว น้ำสมเบิดไปสองแก้วแล้วกินหลายๆอย่างเขาเจ้าตกใจ <laughs> วันนี้ลูกจู้ผอ.กำลังเดินทางไปรับรางวัล อันทรงเกียรติอีกรางวัลหนึ่งที่สิงคโปร์ เดินทางปลอดภัยนะลูกเด้อแล้วก็เอารางวัลกลับมาฝากพ่อ ฝากทุกคน พี่น้องเบิ้ง ของอยู่ของกินว่าอึด เต็มเหล้าเยอะตู้เย็น ก็เต็มตู้เย็นก็เต็มเพิ่งของหวาน เพิ่งน้ำผลไม้น้ำส้มน้ำแอปเปิล น้ำนม แล้วอาหาร ตามบาร์นี้เยอะมากเลย ครับ ทางนี้ก็กาแฟผู้ใดมากาแฟกับทางนี้ ครับ ผู้ใดมากาแฟก็คือตรงนี้เลย ครับ มีกาแฟ หมอนวดก็มีนะหมอนวด นวดอยู่คนเห็นว่า นวดผ่อนคลายนวดสบายตัวเขาจะนวดทางคุณ บรรยากาศน่านั่งมาก แต่งเป็นสวนดอกไม้เลย อันนี้คือของเวียดเจ็ต ของเวียดเจ็ต ค่อยกินทั้งยัง